สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริง ช่องนี้คุยแต่เรื่องบอลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมในช่วงเดินลงสนามนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม ยังคงมีฟุตบอลลีกของยุโรปให้ได้ลุ้นกันต่อ เป็นโปรแกรมของสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีแค่ สอง ลีก ลีกละ หนึ่ง คู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นลงลึกรายละเอียดครบทั้ง สอง คู่เลยนะครับ ไปดูที่โปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับรายการแรกเป็นฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อาร์คู่เดียวโดดๆวันนี้เป็นเกมระหว่างโรม่าพบอตาลันตาเวลาที่สองกับสี่สิบห้านาที คู่ที่สองเป็นเกมลาลีกานะครับ ฟุตบอลลีกของสเปนก็มีหนึ่งคู่ครับ เซบีย่าพบกับโอซาซูน่าเวลา สามนาฬิกาหรือว่าตีสามนั่นเองครับ เราเริ่มกันที่เกมกัลโช่ เซเรีย อาร์โรม่าจะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกในกรุงโรมนะครับ รับการไปเยือนของอตาลันตานะครับ จริงๆผลงานและฟอร์มการเล่นโดยรวมแล้วก็ฟอร์มหลังค่อนข้างจะต่างกันนะครับ แต่เกมนี้เล่นที่โรมนะครับ ถิ่นของโรม่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ มาดูนะครับอันดับแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมก่อนลงเล่นในเกมนี้ครับ เจ้าถิ่นโรม่าอยู่อันดับ สิบสาม นะครับ สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ไป หก นัดยิงได้ สิบสี่ เสีย สิบแปด ประตู มี สิบสาม คะแนน ขณะที่อตาลันตานะครับก็ลงเล่นสัปดาห์นี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นัดยิงได้ สามสิบสี่ เสีย สิบหก ประตู แล้วก็มี ยี่สิบแปด คะแนน มีคะแนนห่างกันถึง สิบห้า แต้ม แล้วก็ผลงานการเล่นเกมลีก แล้วก็รวมไปถึงทุกรายการนะ อตาลันตาช่วงหลังดีกว่าโรม่าแบบชัดเจนครับ เรามาดูนะครับผลงานการเล่นเกมลีกในบ้านของอตาลันตาในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมา หก นัด โรม่าชนะ สาม แล้วก็แพ้ สาม นัดก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ และชัยชนะ สาม นัดในลีกฤดูกาลนี้ได้จากการเล่นในบ้านทั้งหมดนะครับ ก็เก็บได้ เก้า แต้มกับการเล่นในบ้าน ส่วนอตาลันตานะครับ ผลงานการเล่นเกมลีกนัดเยือนผ่านมา หก นัดชนะ สี่ แล้วก็แพ้ไป สอง นัดเก็บได้ สิบสอง คะแนนนะครับ และการเล่นเกมลีกฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานในบ้านกับนอกบ้านอตาลันตาทำได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเอาละทีนี้มาดูผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เริ่มที่โรม่านะครับ โรม่านี่มีการเปิดบ้าน ขออภัยครับ ไปเยือนแล้วก็แพ้เฮลาสเวโรนา สอง ประตูต่อสาม ในเกมลีก จากนั้นบุกไปเสมออูโนนซังชินลัว หนึ่งหนึ่ง ในยูโรปาลีก แล้วก็แพ้โรม่า สอง ประตูต่อสาม คาบ้านในเกมลีก ส่งผลให้อีวานยูริชโดนปลดนะครับ จากนั้นก็เป็นคาโดรานิเอลี่เข้ามาคุมทีมประเดิมด้วยการ ไปเยือนแพ้นาโปลี ศูนย์ต่อหนึ่ง และนัดล่าสุดนะครับกลางสัปดาห์ลงเล่นในฟุตบอล ยูโรปาลีก เสมอกับ tottenham ฮอสเปอร์ สองสอง มาได้ประตูที่เสมอในช่วงท้ายเกมจากหมัดฮุมเมลนะครับไม่งั้นก็ แพ้นะครับเพราะฉะนั้นผลงานในห้านัดหลังสุดทุกรายการโรม่าชนะสองนัดคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้สามนัดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนะเลยนะครับขณะที่อตาลันต้านะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการชนะรวดทุกนัดนะครับก็มีบุกชนะนาโปลี สามศูนย์ ในเกมกัลโช่ เซเรีย อา บุกชนะฟาเบสุจา สองศูนย์ ในฟุตบอล ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านเฉือนชนะอูดิเนเซ่ สองหนึ่ง ในฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา บุกชนะปาม่ากัลโช่ สามหนึ่ง ในฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา และกลางสัปดาห์บุกถล่มยังบอยส์ หกต่อหนึ่ง ในฟุตบอล ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผลงานฟอร์มการเล่นโดยรวมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมร้อนแรงจริงๆห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะรวดคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนการเจอกันนะครับฤดูกาลที่แล้วโรม่ากับอตาลันตาเจอกันสองนัดในเกมลีกปรากฏว่า เสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่โรมและอตาลันตาชนะ สองหนึ่ง ที่แบกาโมเพราะฉะนั้นเจอกันในฤดูกาลที่แล้วอตาลันตาทำได้ดีกว่าครับส่วนการเจอกันเกมลีกเฉพาะที่โรมนะครับ ในหกฤดูกาลหลังสุดเนี่ยโรม่าชนะแค่ครั้งเดียวครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกันสามนัดนะครับแล้วก็มีอตาลันตาบุกชนะสองครั้งนะครับ สองศูนย์ ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับการเจอกันในเกมลีกที่บ้านของโรม่าหกฤดูกาลหลังสุดอตาลันตาก็ดีกว่านิดหนึ่งนะครับทีนี้มาว่ากันที่ความพร้อมนะครับโรม่าของคลาวโด ลานิเอลี่นะครับเกมเนี้ยจะไม่มีนิโคโล ปิซิลี่นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูกดึงขึ้นไปติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยเกมเนี้ยติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับและยังจะหมดสิทธิ์ใช้งานไมโดเอโมโซนะครับปราการหลังชาวสเปนนะครับที่มีอาการเจ็บส่วนเอลดอร์โชโมดูรอฟกองหน้าตัวเป้าอีกคนหนึ่งกลับมาซ้อมกับกลุ่มได้แล้วแต่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เพราะฉะนั้นในการจัดทัพนะครับอาจจะยึดโครงสร้างทีมที่เล่นกับสเปอร์เมื่อกลางสัปดาห์แล้วก็คงจะวางแท็กติกเล่นในระบบสาม เซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิมนะครับจาลูก้ามันชีนี่มัตทุมเมลส์แล้วก็เอวองเอนดิก้าเป็นสามปากหลังตัวกลางแล้วก็ดันเอาเมเมเซคิเชลิกกับอังเคดินโยขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็กสองฝั่งอาร์เตมดอบบิกครับน่าจะลงปักเป็นหน้าเป้าแล้วก็มี ลอเรนโซเปเลกรินีกับปาโลดีบาร่าเล่นเป็น ตัว shadow หรือว่าเป็นตัวรุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าก็คืออาร์เตมดอบบิกนะครับส่วนทางฝั่งอัตาลันตานะครับในเกมนี้ปัญหาก็คือหนึ่งเลยจานปีโรกัสเปรินี เทรนเนอร์ ติดโทษแบนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องมาทำหน้าที่คุมทีม บนมานั่งข้างสนามแทนก็คือตูริโอเกรตินะครับแต่ว่าคนวางแท็กติกวางเกมมาตั้งแต่ต้น ก็คือจานปิโรกาสเปนีนั่นแหละนะครับข่าวดีก็คือเจ้าหนูจารุก้าสกามินีนะครับปราการหลังดาวรุ่งที่เจ็บเข่าพักไปนานตอนนี้กลับมาซ้อมกับกลุ่มได้แล้วเพียงแต่ว่าน่าจะ มีลุ้นก็คือเต็มที่เป็นแค่ตัวสำรองก่อนเท่านั้นนะครับสำหรับสกามินีแต่อย่างไรก็ตามครับในรายของจารุก้าสกามาก้ากองหน้าตัวเป้าดีกรีทีมชาติอิตาลีที่เจ็บเข่าเหมือนกันยังต้องพักต่อนะครับและเกมนี้ก็ยังไม่มีเบนกอดฟรีกับดาวิเดซัปปาคอสตาอีกสองผู้เล่นตัวสำคัญในแนวรับแต่ไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทีมนะครับแล้วก็คงจะ วางแท็กติกเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ทั้งนี้ครับไมโลปาชาลิตนะครับยังน่าจะมีลุ้นเบียดชาวเดอเคเตลาเล่นะครับลงมาเล่นเป็นตัวปั้นเกมลุกคู่กับอาเดโมดาลุกแมนโดยที่มีมาเตโอเลเตกีที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะปักเป็นหน้าเป้าต่อโดยแผงกองกลางนะครับมาเตนเดอรอนกับเอเดซอนนะครับจะคุมเกมคู่กันและสามแนวรับยังคงเป็นโอดิออนคอซูนูอีซักคีเอนแล้วก็เซอัตโคลาซินัชเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบทีมอตาลันตา ก็ยังถือว่า พร้อมนะครับเกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรามาดูสิบเอ็ดคนแรกตามคาดของทั้งสองทีมครับเจ้าถิ่นโรม่าในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นมิเลสวีล่าแผงกองหลังก็มีจารุก้ามันชีนีมัตฮุมเมลส์แล้วก็เอวองเอนดิก้า กลางนะครับวิงขวาเป็นเมเมตเซคิเชลิกมิดฟิลด์คู่กลางเป็นคัวดิโอมาดูมานูโกเน่และก็บรายานคริสซันเต้วิงซ้ายเป็นอังเครินโยตัวรุกสองคนครับลอเรนโซเปเลกรินีกับปาโลดิบาร่าและหน้าเป้าคืออาร์เตมด็อบบิกมีคาร์โดลานิเอลี่เป็นเทรนเนอร์ส่วนอตาลันตานะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันผู้รักษาประตูเป็นมาโกคาเนเซคีสามแนวรับครับโอริลอนคอสซูนูอีซักเฮียนและก็เซอัตโคลาซีนัชกองกลางวิงแบ็กด้านขวาเป็นราอูลเบลาโนวามิดฟิลด์คู่กลางเป็นมาเตนเดอรอนกับเอเดซอนวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นมาเตโอรุเจรี ตัวรุกนะครับไมโลปาชลิตนะครับกับอเดโมราลุกแมนและหน้าเป้าคือมาเตโอเลเตกีมีตูริโอเกรตินะครับทำหน้าที่คุมทีมแทน จานปิโลกัสเปรินีผู้ตัดสินได้แก่ มาโกกุยดาก็ต้องบอกว่าถ้ามองจากชื่อชั้นเกรดบอล สูสีแต่ว่าดูจากผลงานฟอร์มหลังนะครับอาตาลันตาดูดีกว่าทีมกำลังลงล็อกเข้าฝักเล่นในบ้านนอกบ้านประสิทธิภาพไม่ต่างกัน โรม่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับทีมปรับจูนกันอีกสักพักหนึ่งนะครับสำหรับรานิเอลี่แต่ก็เริ่มมองเห็น แสงสว่างในปลายอุโมงค์เหมือนกันเริ่มดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับเจอกับอตาลันตาที่ค่อนข้างจะครบเครื่องรับก็เหนียวรุกก็จัดนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในการเข้าทำนะครับตัวรุกเลเตกีนะครับลุกแม่น ค่อนข้างจะ top form ในขณะนี้หวังผลได้เพราะฉะนั้นผมมองว่า บทกันไปแล้วทีมเยือนอตาลันตาจะทำได้ดีกว่าและน่าจะ เก็บชัยชนะกลับออกไปได้แบบไม่ยากนะครับสกอร์คู่นี้ผมให้โรม่าเจ้าถิ่นจะแพ้อตาลันตา หนึ่งต่อสาม มองว่าจะแพ้แบบขาดลอยเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเกมลาลีกานะครับเซบีย่านะครับจะเปิดสนามเอสตาดิโอรามอนซานเชสปิชควรนะครับ รับการไปเยือนของโอซาซูน่าฟุตบอลคู่นี้เล่นเวลา สามนาฬิกาหรือว่าตีสาม ตามเวลาบ้านเรานะครับเรามาดูนะครับอันดับแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมก่อนลงเล่นเกมสัปดาห์นี้นะครับเจ้าถิ่นเซบีย่าอยู่อันดับที่สิบสองนะครับสิบสี่นัดชนะห้าเสมอสามแพ้หกนัดยิงได้สิบสามเสียสิบแปดประตูมีสิบแปดคะแนนส่วนโอซาซูน่าอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับ สิบสี่นัดชนะหกเสมอสี่แพ้สี่ยิงได้สิบเก้าเสียยี่สิบสองประตูมียี่สิบสองคะแนนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับผลงานการเล่นเกมลีกในบ้านของเซบีย่า เจ็ดนัดที่ผ่านมาครับในฤดูกาลนี้ทำได้ถือว่าดีเลยนะครับชนะไปสี่อาจจะมีแพ้สามแต่ก็เก็บได้ถึงสิบสองคะแนนนะครับเรียกว่าสิบแปดแต้มที่เก็บได้เป็นผลงานในบ้านสิบสองคะแนนครับส่วนโอซาซูน่านะครับผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับหกนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่ง เสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดไม่ถึงกับดีนักเก็บคะแนนนัดเยือนได้ห้าแต้ม ยี่สิบสองแต้มที่เก็บได้เป็นผลงานในบ้านถึงสิบเจ็ดคะแนนเพราะฉะนั้นเกมเยือนไม่ใช่จุดแข็งของโอซาซูน่าครับ เรามาดูนะครับผลงานในการลงเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเซบีย่าก็มีบุกชนะเอสปันยอน สองศูนย์ ในเกมลีกบุกชนะ ลาสโลซาสนะครับ สามศูนย์ ในโกปาโดเร แพ้เรอัลโซเซดาด ศูนย์สอง ในเกมลีกคาบ้าน แพ้เลกาเนส ศูนย์หนึ่ง ในเกมลีกนัดเยือนแล้วก็นัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะราโยบาเยกาโน่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังสุดนะครับ เป็นผลงานชนะสามนัดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้สองนัด คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนโอซาซูน่านะครับผลงานในห้านัดหลังสุดนะครับก็มีบุกชนะเรอัลโซเซดาด สองศูนย์ ในเกมลีกเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลบายาโดลิด หนึ่งศูนย์ ในเกมลีกบุกชนะ คริคลาน่านะครับ ห้าต่อศูนย์ ในโกบาโดเร แล้วก็แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สี่ ในเกมลีกก่อนที่จะเสมอกับบียาร์เรอัล สองสอง นะครับในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มาสะดุดมาแผ่วในสองเกมหลังสุดห้านัดหลังสุดชนะสามคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอหนึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้หนึ่งนัดคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคู่นี้เจอกันในลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เป็นนะครับ โอซาซูน่าเสมอเซบีย่า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เซบีย่าเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เสมอกันทั้งสองนัดครับในฤดูกาลที่แล้วส่วนการเจอกันในเกมลีกเฉพาะที่บ้านของเซบีย่า หกครั้งหลังสุดเซบีย่าทำได้ดีกว่าแต่ว่าสองครั้งหลังสุดเป็นโอซาซูน่าที่ดีกว่านิดหนึ่งนะครับก็มีเซบีย่าชนะ ห้าศูนย์ สามสอง หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ ก่อนที่โอซาซูน่าจะบุกชนะ สามต่อสอง และฤดูกาลที่แล้วบุกไปเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าดูเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ย โอซาซูน่าดีกว่าแต่ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมดเซบีย่าก็ยังดูดีกว่าทีนี้มาดูกันที่ความพร้อมล่าสุดครับเจ้าถิ่นเซบีย่าของฟรานซิโกคาเบียกาเซีย ปิเมียนตานะครับนัดนี้ก็ยังมีปัญหาในการจัดทีมนิดนึงนะครับตรงที่ตองกีเนงซูนะครับกองหลังแล้วก็ชิเดล่าเอชูเก้กองกลางตัวรุกยังมีอาการบาดเจ็บขณะที่ออยานนีลันนะครับผู้รักษาประตูก็ยัง มีปัญหาในเรื่องของความฟิตแต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรเพราะว่าอัลบาโรเฟร์นันเดสพร้อมที่จะลงเฝ้าเสาโดยการจัดทีมเกมนี้ก็คงจะไม่ได้ปรับ ทีมจากชุดที่ลงสนามในเกมล่าสุดมากนักนะครับโดยแนวรุกโดดี้ลูเกบากิโอซึ่งเป็นตัวทีเด็ดของทีมยังนำทัพร่วมกับอิซักโรเมโรแล้วก็เปเก้เฟนันเดสนะครับตรงกลางอันแบตซอมบี้โลคงกาที่ยืมมาจากอาร์เซนอลนะครับจะเล่นร่วมกับเนมันยากูเดลแล้วก็ชีบิโซเหมือนเดิมเช่นเดียวกันกับแนวรับโรอิกบาเด้นะครับจะยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับเอดิเก้ ซาลาสนะครับส่วนโอซาซูน่าของบิเซนเต้โมเรโนเกมนี้มีปัญหานิดนึงนะครับตรงที่ลูคัสตอโร กองกลางตัวรับติดโทษแบนก็ต้องปรับ ในตำแหน่งนี้นะครับนอกนั้นก็คงจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับที่เล่นกับบียาเรอัลโดยเฉพาะตัวรุกอันเต้บูดิเมียนะครับศูนย์หน้า ตัวทีมชาติ โครเอเชียจะลงปักเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีรูเบนกาเซียไอมาโอรอสบรายานซาลาโกซานะครับที่ยืมมาจากบาเยิร์นมิวนิก จะลงเล่นเป็นกลางรุกร่วมกันทั้งนี้แนวกลางรับเนี่ยอีเกมุนยอส หรือปาโบอีบันเยสจะยืนคู่กับจอห์น มอนกาโยล่าแนวรับนะครับอเลคันโดกาเตนากับเอนโซโบโยโมก็จะยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กันเพราะฉะนั้นสภาพทีมโดยรวมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างพร้อมสำหรับทั้งสองทีมครับทีนี้มาดูสิบเอ็ดคนแรกที่เราน่าจะได้เห็นของเกมคู่นี้ครับเซบีย่าในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นอัลบาโรเฟร์นันเดสแผงกองหลังเป็นโคเซ่อังเคลกาโมนา และคู่เซนเตอร์เป็นโรอิกบาเดกับเอริเกซาลาสแบ็กซ้ายเป็นอาร์ดิยาเปโดซากองกลางตัวรับเป็นอัลแบร์กองกลางสามคนนะครับอันแบร์ซอมบี้โลคงกาเนมันยากูเดลและชีบิวโซสามตัวรุกโดดี้ลูเกบากิโอ อิซักโรเมโลแล้วก็เปเก้เฟร์นันเดสมีฟรานซิโกคาเบียกาเซียปีเมนตาเป็นเทรนเนอร์ส่วนโอซาซูน่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นเซโก เอเรราแผงกองหลังก็มีเคซุสอาเรโซ อาเลคันโดกาเตนาเอนโซ โบโยโมแล้วก็อาบาโรควนกรูสนะครับกองกลางตัวรับเป็นอีเกมุนยอสนะครับยืนกับจอห์นมอน กาโยล่า กลางรุกนะครับทางขวาเป็นรูเบนกาเซียตรงกลางเป็นไอมาโอรอสแล้วก็ทางซ้ายเป็นปรายานสลาโกซาหน้าเป้าคืออันเต้บูดิเมียมีบิเซนเต้โมเรโนเป็นเทรนเนอร์และผู้ตัดสินให้กับควนมาติเนส มูนูเอราก็ต้องบอกเป็นเกมที่น่าจะเล่นกันสูสี โอซาซูน่า ไปเยือนเซบีย่าในสองครั้งหลังสุด มีแต้มกลับออกมาจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแต่ว่าฤดูกาลนี้นะครับ เกมนอกบ้านของโอซาซูน่าไม่ใช่จุดแข็งนะครับขณะที่เซบีย่าอาจจะมีแพ้ในบ้านไปแล้วสามนัดแต่ก็ชนะถึงสี่เพราะฉะนั้นจุดแข็งของเซบีย่าจริงๆคือการเล่นในบ้านนี้แหละและนัดนี้นะครับ ปีเมนต้าก็คงจะวางแท็กติกให้ลูกทีมเล่น เกมรุกเปิดเกมรุกบุกใส่อาศัยการทำเกมริมเส้นนะครับของโดดี้ลูเกบากิโอ แล้วก็เปเป้เฟร์นันเดสนะครับโดยที่มีอิซัก โรเมโรเป็นตัวจบซึ่งก็น่าจะหวังผลได้เกมน่าจะเล่นกันสูสีผัดกันรุกผัดกันรับ ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเจ้าถิ่นเซบีย่านะครับที่เบียดชนะเก็บทั้งสามแต้มเต็มได้นะครับผมมองว่าเซบีย่า จะอาศัยจุดแข็งกับการเล่นในบ้านเฉือนชนะเก็บสามแต้มเต็มนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะนี่ก็คือสองคู่นะครับจากสองลีกซึ่งจะเล่นกันใน ค่ำคืนวันนี้นะครับเรามาทิ้งท้าย อีกรอบหนึ่งกับผลการแข่งขันที่คาดของทั้งสองรายการนะครับสำหรับเกมกัลโช่ เซเรีย อานะครับก็คาดการณ์ว่าโรม่าจะแพ้อตาลันตาหนึ่งต่อสามส่วน ลาลีกานะครับก็คาดว่าเซบีย่าจะเฉือนชนะโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็หวังว่าท่านสมาชิกหรือทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมในคลิปนี้จะได้ประโยชน์จากข้อมูลนะครับในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้และพรุ่งนี้กลับมาเจอกันอีกเพราะกลางสัปดาห์นะครับยังคงมีฟุตบอล ระดับสโมสรในยุโรปให้ได้ลุ้นกันต่อโดยเฉพาะคอพรีเมียร์ลีกนะครับมีโปรแกรม กลางสัปดาห์ให้ลุ้นต่อเนื่องครับอังคารพุธพฤหัสบดีเลยนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านที่กด Subscribe ไปแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับถือว่าท่าน Subscribe ไปแล้วนะครับ